สวัสดีครับ นักศึกษาสำนักงานนักเรียนคริสเตียนทุกท่าน เราก็แยกย้ายกลับบ้าน ช่วงนี้ก็ไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เรายังมีสื่อเทคโนโลยีที่ทำให้เราได้สื่อสารกันอยู่ได้ และก็มีหลายๆท่านก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันในระบบออนไลน์นะครับ วันนี้ก็อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้ามาแบ่งปันให้เราได้เป็นข้อคิดได้เป็นกำลังใจ ในพระวจนะที่เราคุ้นเคยนะครับหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สิบสามโครินธ์สิบสามข้อสิบสามจำได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อ ความหวังใจ และก็ความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด แต่ความรักใหญ่ที่สุด สามอย่างนะครับ ในสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า คนรุ่นนี้อาจจะรู้สึกว่าโอ้ยนี่เป็นสถานการณ์ที่แย่มากๆ ไม่เคยเจอ ผมเองก็รู้สึกอย่างนั้นนะครับ ไม่เคยเจอสถานการณ์โรคระบาดแบบนี้ แต่ในพระวจนะของพระเจ้าได้ให้ปัญญากับเราบอกว่าไม่ใช่สิ่งใหม่ โลกนี้เกิดโรคระบาดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง พร่าชีวิตของผู้คนไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว พระธรรมปัญญาจารย์บอกกับเราว่าไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ ไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ โรคระบาดครั้งนี้ก็ไม่ได้ใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะครับ เราเองก็ควรจะคิดได้เหมือนกันนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ที่มันเกิดกับโลกครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่ง และก็บังเอิญว่าเรามีช่วงชีวิตที่อยู่ในช่วงนี้ ในพระวจนะของพระเจ้าในหนึ่งโครินธ์ที่ผมอ่านไปสักครู่เมื่อกี้นี้นะครับ โครินธ์ได้บอกเราสามอย่าง ความเชื่อในสถานการณ์โควิดอย่างนี้ เรามีความเชื่อในพระเจ้า อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี เราเชื่อว่าพระเจ้าคือผู้ที่สร้างโลกนี้ พระองค์รู้สิ่งต่างๆ รู้ความเป็นไปของโลกนี้ และพระองค์อยู่เหนือโรคระบาด พระองค์จะทำให้โรคระบาดยุติเสร็จสิ้นลงก็ได้ ความเชื่อเราเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ เมื่อเรามีความเชื่ออย่างนี้ พระเจ้าก็ดูว่า จะยิ่งใหญ่เหนือโควิดมากมาย อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้เรามีกำลังใจ และก็มีความเชื่อผูกพันศรัทธาอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปได้ มาตัวที่สองนะครับเรามีความหวังใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความหวังผมดูในสื่อมวลชนทุกคนก็มีความหวังว่า เหตุการณ์เลวร้ายนี้จะผ่านไป จะผ่านไปแน่ๆมันจะไม่ได้อยู่อย่างนี้ไปตลอด บางคนบอกว่า โรงเรียนจะเปิดมหาวิทยาลัยจะเปิด กรกฎา ก็เป็นความหวังว่ากรกฎาได้เปิดแน่ๆกรกฎาโลกจะหายไป การที่เรามีความหวังทำให้เรามีกำลังใจที่จะ ก้าวเดินต่อไป ฟันฝ่า ความเลวร้าย ไม่มีใครสักคนนะครับที่จะคิดว่าโควิด จะอยู่กับเราไปสิบปียี่สิบปี แต่ว่าไม่ว่าจะมีความเชื่อและความหวัง มากสักแค่ไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับ การที่จะมีความรักต่อกันและกัน พระวจนะบอกว่าความรัก ใหญ่ที่สุด ในสถานการณ์อย่างนี้เราจะได้เห็นว่าความรัก ท่ามกลางสถานการณ์ โรคระบาดในบางทีความรัก ก็บางแห่งก็ถดถอยลงไป คนตะวันตกบางทีก็โทษคนเอเชีย ว่าเชื้อโรคนี้เป็นเชื้อโรคของเอเชีย คนเอเชียเป็นคนทำให้เกิดเชื้อโรคนี้ ดูในข่าวก็ บางประเทศในตะวันตกก็คนเอเชียต้องระวังตัว เดี๋ยวจะถูกทำร้าย ในประเทศไทยเมื่อวานก็ มีความคิดว่าจะ นำคนไร้บ้าน เข้าไปกักตัวกักกัน อยู่ในสถานที่ที่มีคนที่ อยู่อยู่แล้ว และคนไทยที่อยู่อยู่แล้วตรงนั้นก็บอกว่าไม่เอา เขาอยู่ของเขาลงตัวดีอยู่แล้วจะเอาคนใหม่ๆเข้ามาแล้วเอาเชื้อโรคเข้ามาได้อย่างไร นี่แหละครับสถานการณ์ที่เกิดความระแวง ไม่มีความรัก ไม่มีความกรุณาต่อกัน พระธรรมโครินธ์ถึงได้บอกว่า ความรัก ใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดสถานการณ์อย่างนี้ไม่ว่าเราจะมีความเชื่อในพระเจ้ามีความหวังว่าเหตุการณ์จะผ่านพ้นไป แต่ถ้าเราไม่มีความรักซึ่งกันและกันนะครับก็ คงไม่เกิดประโยชน์อะไรและเราก็จะทำร้ายและเราจะกีดกันซึ่งกันและกันและทำให้เราทุกคนท้ายสุดแล้วทุกคนจะลำบากมากขึ้น ก็อยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับยามนี้ ให้เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พรุ่งนี้สนคกับสภาคริสตจักรเราก็จะไปร่วมกับสภาคริสตจักร สิบโมงเช้าสภาคริสตจักรจะ ทำข้าวอาหารไปแจกจ่ายตรง หน้าหอของเราสนคก็จะทำข้าวกล่องไปร่วมสองร้อยกล่อง อันนั้นคือ ความรักที่จะ แสดงออกมาได้เป็นรูปธรรมเล็กๆน้อยๆ อาจจะช่วยเหลือให้คนที่ขัดสนได้ มีอาหารทานไปอีกสักมื้อสองมื้อนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับนักศึกษาทุกๆคนในช่วงนี้ที่อยู่บ้านนะครับก็ขอให้มีความสุขมีความรักในครอบครัวของท่าน มีความรักต่อเพื่อนบ้านมีความรักต่อเพื่อนของท่าน ขอบคุณครับ ก็จะฝากเพลงสักเพลงหนึ่งพี่แปมบอกว่าร้องเพลงให้นักศึกษาฟังสักเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้ความหมายดีเพลงนี้บอกว่า ฉันไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่ฉันรู้ก็คือฉันรู้ว่า ใครที่จะ ดูแลและควบคุมวันพรุ่งนี้ ใครที่จะอุ้มชูชีวิตของฉันในวันพรุ่งนี้ นั่นคือพระเจ้าของเรานะครับ เพลงเป็นเพลงคันทรี กอสเพลเก่าๆนะครับชื่อเพลงว่า I know who holds tomorrow I don't know about tomorrow. I just live from day to day. I don't borrow from the sunshine, for the sky they turn to gray. I don't fall For the future, for I know what Jesus said, and today I walk beside him, for he knows what is ahead. Many things about tomorrow I don't seem to understand, but I know who holds tomorrow, and I know who holds my hand. I don't know about tomorrow. It may bring me poverty, but the one who feeds the sparrow is the one who stands by me. I don't know for the future, for I know what Jesus said, and today I walk beside him, for he knows what is ahead.
ขอพระเจ้าอวยพรนักศึกษาทุกท่านนะครับ